สวัสดีครับทุกคนพบกับผม BAS Bass Channel กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานหลายวัน เราก็ยังคงอยู่ในเรื่องราวของวันพีซสำหรับวันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เพื่อนๆขอกันเข้ามาเยอะมากนะครับ นั่นก็คือนักบวชปีศาจอูรุสนั่นเองนะครับหนึ่งในซูเปอร์โนวานะครับที่มีค่าหัวน้อยที่สุดในกลุ่มเลยนะทุกคนส่วนพลังและผลปีศาจของอูรุสนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่รู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับ แต่เท่าที่ผมได้รู้มานะครับอูรุสมันสามารถขยายร่างได้นั่นเองนะครับทุกคน โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็ไปลงมือวาดกันเลยนะครับ ก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่ห่างหายกันไปนานหลายวันนะครับ ก็กลับมาวาดอีกแล้วนะ เป็นตัวละครที่เพื่อนๆขอกันเข้ามาเยอะมากนะครับสำหรับอูรุส สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากจะวาดตามผมนะครับ ก็ดูคลิปของผมไปด้วยแล้วก็วาดไปด้วยได้เลยนะครับ ทุกคน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอูรุสนักบวชปีศาจ ส่วนอาวุธของอูรุสนะครับก็จะเป็นแท่งเหล็กใหญ่ๆนะแต่คลิปนี้ผมก็จะวาดให้มันเล็กลงหน่อยนะครับทุกคนก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะหลังจากนั้นเราก็จะตัดไปตอนที่ลงสีกันเลยเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับอูรุสนักบวชปีศาจนะครับที่เพื่อนๆขอกันเข้ามาเยอะมากนะครับตัวนี้ อยากจะได้ตัวละครตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาอย่างที่เคยเลยนะครับตัวไหนที่เพื่อนๆขอมาเยอะผมก็จะวาดตัวนั้นให้เลย ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆคนไหนไม่อยากจะพลาดคลิปใหม่ๆของผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวละครอะไรนะอันนี้ไม่บอกแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับแฟนวันพีซทั้งหลาย